สวัสดีครับพบกับ TKrangers นะครับ วันนี้นะครับผมจะมารีวิวบากิเก้าดาว Max นะครับอ่ะตัวนี้เนี่ยมีเพื่อนๆขอให้รีวิวล่าสุดเยอะมากเลยนะครับว่าบากิยังใช้งานดีหรือเปล่าอ่ะบางคนเนี่ยอาจจะมีอยู่นะยังไม่ได้ทำ Hyper Max นะก็ถามว่าทำ Hyper Max ดีไหมขึ้นเก้าดาวดีไหมนะหรือว่าทำเป็นเก้าดาว Max ดีไหมอ่ะเดี๋ยวมาดูการใช้งานกันดีกว่านะครับว่าตัวบากิปัจจุบันการใช้งานเป็นไงบ้างนะครับ อ่ะก่อนอื่นขอโปรโมทนะครับเว็บครบวงจรโฉมใหม่ของนิโนช็อปนะครับแล้วก็เพจซื้อขายดีเกม Ranger ป้ายเหลืองเวลสามนะครับของนิโนช็อปนะของนิโนช็อปนิโนจังอันนี้เจ้าเดียวกันหมดเลยนะครับบนเว็บสินค้าต่างๆมากมายนะครับสมัครสมาชิกเว็บฟรีอัพไปดูได้เลยนะสินค้าต่างๆบนเว็บเพียบเลยทีเดียวนะครับส่วนที่เพจนะครับขาย ไอ ดี ป้ายเหลืองเวลสามนะครับ ไอ ดี สะอาดไม่ใช้บั๊กตั๋วนะอ่า ไอ ดี โคโรโบโคโนซึบะมีเรียบร้อยอ่ะอยากได้แบบไหนนะโคโรโบโหดโหดแสงมืดตึงๆครับก็ไปหาดูได้เลยนะครับก็จะเป็นคนที่ชอบซื้อมาปั้นต่อนะครับจะปั้นต่อเล่นเองหรือปั้นต่อไปขายต่อจัดได้เลยตามความชอบนะครับใครที่ได้ ไอ ดี จากบนเว็บนะครับหรือซื้อ ไอ ดี จากบนเว็บเนี่ยให้ทักแชทเพจอ่าเพื่อขอเชื่อม ไอ ดี ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมแปะลิงก์เอาไว้ให้นะทั้งเพจนะครับอ่าเพจซื้อขาย ไอ ดี นิโนช็อปนะครับแล้วก็เว็บนะครับครบวงจรของนิโนช็อปอ่าก็ไปดูในคอมเมนต์นะกดไปตามลิงก์ได้เลยนะครับ อ่ะบากินะครับบากิเนี่ยเป็น collabo แรกในเกม Line Ranger นะครับที่เปิดตัว Ranger เก้าดาวอ่าเรียกได้ว่าอ่า patch เก้าดาวเนี่ยก็คืออยู่ในรอบของ collabo บากินั่นเองนะครับเป็นเดือนสิงหาปีหกห้าอ่ะมาถึงตอนนี้ก็ประมาณปีเกือบเกือบจะปีครึ่งแล้วนะอ่าสำหรับ patch Ranger เก้าดาวนะครับในปีหน้าก็เลยอ่าจะเข้าสู่เก้าดาวแบบเต็มตัวนะแต่ก็อย่างที่บอกนะครับว่ายังไม่มี plan นะครับเก้าดาว Ultra เก้าดาว Hyper ยังไม่มี plan นะแต่ว่าเอ่อ Ranger จะเริ่มนะออกมาแล้วแบบเป็นเก้าดาวล้วนๆนะเยอะมากขึ้นอาจจะมีแค่บางตัวเท่านั้นที่ยังไปสุดที่ Hyper Max จากนั้นเนี่ยปีหน้านะก็จะเห็น Ranger เก้าดาวเยอะเลยทีเดียวนะรวมถึงตัวเก่าอ่ะมีคนถามเยอะนะครับ Ranger ปกติตัวเก่าทำเป็นเก้าดาวอย่างที่บอกว่าไม่มี plan เพราะว่ามันไปติดตรง เอ็น เอฟ ที นะครับมันจะมีตัวเก่ามาทำเป็น เอ็น เอฟ ที นะก็เลยจะติดที่ตรงนี้นะครับแล้วก็ตัวแสงมืดเก่ายังอยู่ใน plan นะแต่อย่างที่บอกว่าถ้านะครับเกมไม่ว่างเตรียมพัฒนาทำนู่นทำนี่ทำนั่นเยอะเนี่ยเขาก็ยังไม่ได้อัปเดตแต่ก็ยังอยู่ใน plan นะ Ranger แสงมืดเก่าทำเก้าดาวอาจารย์เนี่ยปีหน้าเดี๋ยวคงจะได้เห็นเพียบเลยทีเดียวนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูกันครับว่าบากิการใช้งานณปัจจุบันคือ ไอ ดี สามของผมเนี่ยทำบากิเก้าดาว max ตัวแรกเลยเพราะว่าออกมาใหม่ๆเกมตอนนั้นคือยังแจกกบเก้าดาวเยอะนะครับหลังๆนี่ก็แจกนะตามกิจกรรมใหญ่ๆอะไรประมาณนี้นะครับก็เลยทำเป็นตัวแรกนะเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยถือว่าค่อนข้างจะเก่งมากๆปัจจุบันเนี่ยผมใช้คำว่าก็ใช้ได้นะก็ไม่ได้ถึงขั้นแบบเฮ้ยใช้งานไม่ได้นะแต่อย่างที่รู้กันนะครับว่าด้วยความที่ว่ามันเป็นธาตุไฟ อ่าในลีกเริ่มต้นเนี่ยสร้าง ไอ ดี มาใหม่ๆเนี่ยมันเจอธาตุน้ำเกลื่อนกลาดเลยทีเดียวไฟมันก็เลยอาจจะใช้ยากนะในลีกที่ไม่ได้สูงมากนักแต่พอลีกสูงขึ้นเนี่ยมันก็หวังพึ่งพา damage ไฟเพราะว่าต้องการไปจัดการไม้อ่ะเพราะว่าไม้ตึงๆเนี่ยค่อนข้างจะเยอะแต่ปัจจุบันต้องบอกก่อนว่าตัวเกมเขาก็มีการปรับระบบนะแพ้ธาตุเนี่ยแต่ถ้าเกิดสมมติเป็นเก้าดาว max แล้วเกียร์โหดมากไปเจอแพ้ธาตุแต่ว่าแพ้ธาตุเนี่ยอาจจะเป็นตัวเก่าๆหน่อยนะตัวเก่าๆนะครับไปสุดที่แค่ hyper max ใส่เกียร์ธรรมดาเนี่ยบางทีสู้กันได้นะอ่าปัจจุบันจะเป็นแบบนี้แล้วนะครับอาฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวมาดูกันจุดเด่นนะของบากิเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของ damage ทะลุ stun ซึ่ง stun เนี่ยจะแม่นมากแม่นทุกธาตุเลยนะครับแล้วก็ buff เนี่ยก็จุดเด่นก็คือ reset skill นั่นเองอ่าใช้ประโยชน์ได้ดีนะแล้วก็ combo ความสามารถนะครับก็จะเป็นเพิ่มแร่ หนึ่งพัน อ่านี่คือการใช้งานจุดเด่นนะของตัวบากินะครับ status นะครับเป็นว่องไวไฟมีพลังโจมตีกายสูงมากเลยนะสองล้านสี่นะครับพลังชีวิตเก้าล้านอ่ะก็กลางๆครับ ตำแหน่งยืนนะก็ประมาณนี้ครับ Ranger เดี๋ยวนี้ก็ประมาณนี้แล้วนะอ่ายืนกักๆนิดนึงครับวิ่งค่อนข้างไวความเร็วในการโจมตีสูงนะครับอ่า cooldown Ranger นะครับเป็นเก้าดาว max นะก็เหลือ สามจุดห้า วินะครับแร่ธาตุก็คือใช้ไม่เยอะด้วย อ่านะครับตัวนี้นะครับ skill หนึ่งนะก็คือ skill หลักที่ต้องการครับ damage ทะลุ stun ครับกว้างสามร้อยสิบจุด cooldown skill แปดวินะครับอ่ะผมไม่แน่ใจข้ามหรือเปล่านะไม่ค่อยได้ทดสอบนะส่วน buff อันนี้ buff หน้าป้อมนะอามาตะนะครับอ่าเพิ่มแรงโจมตีนะครับแล้วก็ reset skill คือ reset skill เนี่ยมันก็จะใช้ประโยชน์ได้หลากหลายโหมดนะอ่ะกว้างสามร้อยสามสิบจุด cooldown skill แปดวินะครับความสามารถ hyper นะครับเพิ่มได้ หนึ่งพัน อ่าช่วงนี้ติดดีอยู่ด้วยนะ combo ต่างๆจะติดดีมากครับความสามารถเนี้ยสุ่มติด ห้าสิบสองเปอร์แต่ถ้าเกิดเป็นช่วงที่ติดดีมากๆหรือ Ranger บางตัวอันนี้บอกแล้วใครไม่เชื่อก็แล้วแต่นะครับคือ rate มันเหมือนกันก็จริงแต่ Ranger แต่ละตัวเนี่ยมันก็ติดความสามารถดีไม่เท่ากันนะครับ อ่ะส่วนการใส่เกียร์นะถ้าแบบมีเกียร์ดีหน่อยก็โอเคเติม damage ไปหน่อยนะมีโดนแน่นอนก็ใส่โดนแน่นอนไปนะครับอ่านะครับหรือนะครับจะใส่เป็นทาง buff ก็ได้คือไม่หวัง damage อันนี้เอาตามเกียร์ที่มีนะเอาผมก็อ่าโดนแน่นอนนะครับนี่ที่เหลือก็ประมาณนี้ อ่าเดี๋ยวไปทดสอบเบื้องต้นดูก่อนนะครับ อ่านะครับคือด้วย Ranger เป็นตัวที่ค่อนข้างจะเท่ใช้ประโยชน์ได้หลากหลายนะครับคือถ้ามันเป็นไม้มันจะมันจะติดทีมได้นานกว่านี้นะเออนะแต่พอเป็นไฟปุ๊บก็อย่างที่รู้กันครับว่ามันอาจจะมีปัญหาเพราะว่าในเกมนี้เนี่ยสามธาตุปกติเน้นสามธาตุปกตินะน้ำเนี่ยจะเป็นธาตุที่ค่อนข้างจะเกลื่อน อ่าน้ำครับเป็นเป็นเป็นธาตุที่แบบว่าค่อนข้างจะเกลื่อนมากๆครับมันก็เลยทำให้ตัวไฟเนี่ยมันต้องเก่งจริงอ่ะมันถึงจะใช้งานได้นะครับเออนะครับแล้วก็ไฟเหมือนเป็นลูกน้อยออกมาก็เก่งอยู่แป๊บเดียวประมาณนี้นะครับ อ่าหรือเก่งก็แบบว่าไม่ได้สุดนะหรือสุดก็สุดแป๊บเดียวนะครับอย่างบากิตอนแรกๆสุดอยู่เหมือนกันนะแต่บอกว่าออกมาสักพักหนึ่งก็เริ่มนะครับ อ่านะครับเริ่มโดน nerf บ้างอะไรบ้างส่วนไม้ก็จะเป็นธาตุอวยของตัวเกมนะที่ออกมานี่ค่อนข้างจะเป็นตัว meta จะเยอะนะครับ อ่ะ buff หน้าป้อมนะครับก็ ช้าเล็กน้อยนะครับเนี่ยส่วน damage เนี่ยนี่ผมว่ามันหนักนะครับเพราะว่าเก้าดาว max นะครับแล้วก็ status ได้ค่อนข้างจะดีนะอันนี้ถือว่าหนักนะบากิเนี่ยผมทำเป็นเก้าดาวนะครับดูนะสองทีเกือบครึ่งหลอดนะครับไม่ได้ใส่อัปเกรดธาตุด้วย พลังโจมตีจุดเดียวเท่านั้นเมื่อกี้เกียร์เนี่ยจุดเดียวเท่านั้นนะแต่ damage ตัวนี้ถือว่าค่อนข้างจะหนักอ่ะเดี๋ยวทดสอบดูการข้ามกันสักนิดนึงนะ อ่าว่าตัวนี้ยังมีการข้ามไหมนะครับคือด้วยความที่ว่าพอมันเป็นป่วน stun เนี่ยมันก็จะแม่นยำทุกธาตุ อ่านะครับเรียกได้ว่าธาตุอะไรเนี่ยก็โดน stun ยิกๆนะแต่ว่าผมใส่เกียร์โดนแน่นอนนะแต่ว่า ไอ ดี ที่ผมไม่มีโดนแน่นอนเนี่ยก็แม่นเพราะว่าพวกตัวที่มันมี stun เนี่ยมักจะแม่นอยู่แล้วนะครับ อ่ะเดี๋ยวลองดูครับ skill กว้างสามร้อยสิบจุดนะดูว่าจะมีการยิงข้ามยิงลึกไปประมาณไหนครับก็มียิงข้ามอยู่นะ อ่าเดี๋ยวจะให้ดูชัดๆครับแล้ว damage เขาก็หนักนะคือศัตรูโดนยิงทีเดียวก็ไม่ทัน stun ครับตายก่อน อ่าเดี๋ยวดูว่าจะมีการโครงการข้ามก็มีนะ อ่าข้ามไปเล็กๆน้อยๆครับ อ่าไล่จากหน้าไปหลังบ้างนะครับกระเด็นไปหลังบ้างนะครับก็จะเรียกว่าเป็นสะเก็ดสะเก็ดไปแล้วกัน นี่ อ่านะเบื้องต้นเนี่ยผมถ้าสมมติจะทำเก้าดาว max ในปัจจุบันเนี่ยแนะนำว่าให้ดูทีมตัวเองก่อนเบื้องต้นนะการจะปั้น Ranger ตัวไหนก็ตามนะครับถ้าชอบสมมุติชอบส่วนตัวจัดไปเลยไม่ต้องคิดเยอะเก่งไม่เก่งไม่ต้องสนใจเพราะว่าเราชอบส่วนตัวของเรานะแต่ถ้าเกิดสมมติว่าต้องการปั้นจริงจังดูทีมก่อนว่าแบบเฮ้ยเราต้องการตัวแบบไหนตัวแบบไหนที่มักจะใช้ได้ดีใช้ได้นานนะครับอย่างที่รู้กันครับว่าสายพลังเนี่ยอ่าสายพลังเนี่ยยุคปัจจุบันเนี่ยเป็นตัว meta ค่อนข้างจะเยอะมากแต่ว่า damage เขาก็จะไม่ได้รุนแรงถ้าคนนิยมความรุนแรงก็ไปจัดพวกไหวพริบ damage อ่าว่องไว damage นะครับแต่เกิดใครอยากได้ตัวยืนเนี่ยก็ต้องเป็นสายพลังอ่าประเภทที่อ่า buff ดีนะครับมี skill ป่วนแล้วจะมี damage นิดๆนะครับหรือมี combo ความสามารถอันนี้ไปเลือกตามความชอบนะครับอ่ะส่วน บากินะเป็นตัว reset ตัว reset เนี่ยมันจะใช้ประโยชน์ได้ประมาณนี้อ่ะผมจัดทีมประมาณนี้นะก็เป็นป่วนเปลี่ยนร่างครับตัว Copy เวลหนึ่งร้อยสี่สิบห้าแล้วก็เอาเจ้าบาวยมทูตมานิดนึงอ่าส่วนบากิก็ reset คือแบบเนี้ยนะครับการเล่นนะด่านยากนะครับแค่นี้เราก็ไม่จำเป็นจะต้องพึ่งตัว damage อะไรมากมายดูครับนี่ stun เปลี่ยนร่างนะครับแล้วพอเป็น reset ปุ๊บเนี่ย skill ทุกอย่างจะออกเยอะมาก คือมันใช้ประโยชน์ตรงนี้ได้ค่อนข้างจะเยอะสำหรับตัว reset นะครับ อ่าเนี่ยกด auto ไปเลยครับเนี่ยแบบเนี้ยมันก็เลยทำให้ตัว reset เนี่ยคือมีเอาไว้ในทีมยังไงก็ดีครับเพราะว่า Ranger บางตัวเนี่ยมันอาจจะเป็นตัวเก่าที่แบบว่าเฮ้ยก็ยังใช้ดีอยู่นะอ่านะมันจะมี combo แต่ว่าบางตัวเนี่ย cooldown skill เขาปกติพวก cooldown skill ปกติเนี่ย skill หนึ่งส่วนใหญ่จะสิบสองวิซึ่งมันนานนะอ่าเทียบกับตัวใหม่ๆหรือตัวที่ตัวเกมเขาอวยพิเศษเนี่ยมันก็จะห้าวิหกวิเจ็ดวิไม่เหมือนช่วงเวลาหนึ่งนะเออตอนสมัยโคนันครับ อ่าแชมปงแชมเปญประยุกต์นั้นเลยแชมเปญแล้วก็มาเป็นอ่าโคนันนะครับตอนนั้นคือแบบโอ้โห cooldown skill มันสองวิสามวิสี่วิอ่ะเดี๋ยวนี้เราจะเห็นไม่เยอะละ อ่าก็เต็มที่ก็จะประมาณห้าวินะครับห้าวิหกวิเจ็ดวินะแบบนี้ก็ถือว่าโอเคน้อยแล้วนะครับ อ่าฉะนั้นอย่างที่บอกครับว่าบางตัว cooldown skill มันนานนะครับเราก็เลยใช้ตัว reset เนี่ยพอหมดประมาณเนี้ยเล่นง่ายขึ้นมากไม่ต้องคิดอะไรเยอะเลยครับ reset บวกดาวินชีครับจบนะรับจบได้ทุกงานอยู่เหมือนกันนะอ่าแม้กระทั่งนะครับจะไปเล่นหอคอยอ่าอย่าง ไอ ดี สามนี่ผมก็อ่าไม่ค่อยได้เล่นนะเดี๋ยวค่อยมาไล่เล่นนะคือตอนนี้คือ Ranger มันแบบว่าเปิดได้ตัวดีๆเยอะครับก็เลยไม่ได้สนใจหาอะไรเลยครับแล้วก็เปิดได้ไวด้วยอ่ะอย่างนี้อย่างนี้อ่ะสมมติอย่างนี้ อ่าอย่างนี้ครับ reset copy นะคือสตรงศัตรูเนี่ยบางด่านเนี่ยบางตัวมันเป็นตัวค่อนข้างโหดแล้วก็ copy มันมาใช้ครับไม่ต้องกินอะไรเยอะแล้วดูนะเปลี่ยนร่างนะอ่าเปลี่ยนร่างแม่นอยู่แล้วครับบวกกับ reset มันก็จะถี่มากๆหรือเป็นตัว damage อ่ะแต่นี้ต้องบอกก่อนนะว่านะครับแต่ละโหมดมันก็จะมี reduction rate ก็คือมีการปรับนะครับไม่ให้มันเนี่ยติดโกงมากจนเกินไปถ้าเราไปเล่นพวกด่านพวกนี้อ่าด่านปกติด่านยากหอคอยอันนี้คือจะแบบเป็นพลังเต็มครับ reset ก็คือ reset ไปเลยส่วนใหญ่ตัวที่ได้รับ reset เนี่ยก็คือจะ ออก skill กันแทบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะแต่พอเป็น พี วี พี ปุ๊บเนี่ยอาจจะมีข้อแม้นิดนึงอ่าแล้วก็คือโดน reduction rate ก็คือบางตัวได้รับ reset เนี่ยก็ไม่ได้ออก skill เสมอไปนะ อ่าอันนี้ต้องบอกก่อนนะครับ อ่าไม่ทันไม่ทันนะ อันนี้ให้ดูเป็นตัวอย่าง อ่านะครับแต่ด่านโกงนะด่านโกงอันนี้เรารู้กันอยู่แล้วนะครับว่าด่านโกงเนี่ยคือบางทีมันติดศัตรูครับอันนี้ให้ดูเป็นตัวอย่างนะว่ามันจะใช้งานได้ค่อนข้างจะเป็นอย่างดีนะครับอ่ะทดสอบกับ Ranger ดีกว่านะครับ อ่ะ Ranger ตัวแรกครับผมทดสอบกับ ไอ ดี หลักอ่ะด้วยความที่ว่าเป็นตัว ไฟใช่ไหมก็จะต้องเน้นจัดการครับตัว ธาตุไม้นั่นเองอ่ะเดี๋ยวเจอกับเอเรนอ่าดูว่าจะจัดการได้ดีแค่ไหนนะครับแต่ skill เขาอะมันไม่ค่อยไม่ค่อยกว้างมากนักนะครับข้ามก็ข้ามนิดเดียวนะตัวบากินะครับ อ่านี่ได้มานี่ครับแม่นก็คือแม่นจริงๆนะครับ อ่ะแต่ว่า <laughs> ดู damage ยังไม่ค่อยทรงพลังเท่าไหร่นะพอใช้จริงนี่คือแบบว่า เนี่ยอย่างที่บอกครับ อ่าแต่ cri หนักนะตัวนี้คือเขามีค่าความเร็วในการโจมตีในตัวของเขาว่าสูงครับมันก็เลยทำให้อ่า cri เนี่ยค่อนข้างจะดีนะครับ อ่าแต่ดู damage นะเท่าที่ดูสังเกต damage อันนี้ผมไม่ออก item นะ อ่าให้ดูนะครับเท่าที่ดูเนี่ย damage มันก็กว่าจะจัดการตัวเอเลนก็ยากอยู่เหมือนกันนะทางทางที่จริงๆเนี่ยมันควรจะจัดการได้ดีกว่านี้เอาตรงๆนะ อ่านะครับอย่างที่บอกว่ามันก็มีการนงการ nerf แหละนะแต่ว่า nerf แล้วถามว่ายังใช้งานได้ไหมก็ยังถือว่าโอเคก็ยังใช้งานได้นะครับ แต่ damage ก็คือกว่าจะปล่อยออกมานะครับ อ่ะก็เป็นประมาณนี้เรียกได้ว่าสนิทกับบากิเฉยเลยเอ้ยสนิทกับเอเลนเฉยเลยนะอ่ะต่อมา อ่ะลองเป็นธาตุไม้อีกตัวหนึ่งนะครับอันนี้ลองเจอไมกี้ดูนะ อันนี้ต้องต้องควรจะต้องยิงหายบ้างนะเจอเอเลนนี่ซัดไม่หายครับคือต้องบอกแบบนี้ก่อนเรื่องของสายกับธาตุก็มีผลอยู่เหมือนกันนะถ้าเอาไหวพริบไฟก็คืออย่างตัวเมกุมินเนี่ยเอาไปตีเอเลนเนี่ยแป๊บเดียวหายนะครับรีวิวให้ดูไปแล้วนะอันนี้คือแป๊บเดียวหายอันนี้เป็นว่องไวด้วยกันก็จะชัดเจนว่านี่เขาซัดได้ เกลี้ยงเลย อ่านะสายกับธาตุมีผลหมดนะครับมีผลหมดนะในเกมนี้นะครับ อ่าซึ่งนะข้อมูลเกมเนี่ยจะไม่ค่อยตรงกับความเป็นจริงนะครับก็คืออ่าว่องไวเนี่ยเมื่อตีกับไหวพริบเนี่ย ว่องไวจะค่อนข้างได้เปรียบส่วนไหวพริบไปตีพลังเนี่ยไหวพริบจะทำ damage กับพลังได้ค่อนข้างจะดีส่วนพลังก็คือเขาจะถึกกว่าแล้วก็พอเจอกับว่องไวเนี่ยก็ค่อนข้างจะได้เปรียบกว่าอ่าอันนี้เป็นพื้นฐานนะอันนี้ต้องใช้คำว่าเป็นพื้นฐานนะครับอาจจะไม่ได้ยึดเป็นเป็นข้อสรุปกับทุกตัวนะแต่ส่วนใหญ่มักจะเป็นแบบนี้ อ่ะต่อมาเดี๋ยวทดสอบให้ดูเลยครับเมื่อว่องไวเจอกับไหวพริบ อ่ะเจอกับเมกุมินไปเลยครับ แบบนี้บากิคือกินแน่นอนกินเลยครับ กินนิ่มเลยทีเดียว อ่ะมาดูครับเพราะว่า อ่าเมกุมินเนี่ยเขาอ่อนไหวต่อการโดนคริอยู่เหมือนกันนะ อันนี้โดน damage ไปอาจจะไม่ตายครับติด stun เยอะครับเดี๋ยวดูคริเคระนะ อ่ะโดนซัดหน้าหงายอีกโอ้อ่ามา อ่านะครับคือ Ranger บางตัวทดสอบแบบนี้มันไม่ได้นะมันคือผมแค่ให้ดูว่าเมื่อเจอกันเดี่ยวๆเนี่ยมันมีจุดอ่อนอะไรบ้างแต่พอเล่นเป็นทีมเนี่ยมันจะต้องมีตัวขวางอันนี้ต้องอย่าลืมนะเวลาทดสอบเดี่ยวเนี่ยเพื่อที่จะให้ดูว่า อ่าเวลามันต้องการเอาตัวรอดเนี่ยมันมี skill การเอาตัวรอดเป็นยังไงบ้างนะครับอ่าเนี่ยโดนหยุดห้าวินาทีตึงๆอ่าเดี๋ยวช่วยช่วยหน่อยช่วยบากิหน่อย เออนะครับ อ่าเนี่ยโดนหยุดห้าวินาทีไม่หยุดเลยครับ ไม่หยุดเลยเออ อันนี้ไม่ได้หมายความว่าบากิแพ้นะเพราะว่าผมไม่ได้ใช้ item นะผมแค่ทดสอบให้ดูนะครับว่าเนี่ยครับคือความโกงของเมกุมินของรอบนี้เนี่ย มันคือหยุดห้าวินาทีนะครับที่ติดตัวนักเกียรติอะติดตัว Ranger ไม่ได้ออกนะ นี่ครับแทบจะทุกตัวที่ปล่อยออกมา แล้วก็ติดไม่หยุดเลยนะนี่คือไม่หยุดเลยนะครับ อ้าวแพ้ อ้าวไม่ไหวนะอ่าไม่ไหวนี่คือโดนหยุดห้าวินาทีนะต้องบอกก่อนแต่ว่าในคลิปทดสอบอ่าเมกุมินเนี่ยให้ดูแล้วนะครับว่าเวลาเมกุมินโดนคลีเนี่ยเขาค่อนข้างจะอ่อนไหวมากอ่าต่อต่อทางคลีนะครับก็คือเป็นเรื่องของสายของ Ranger นั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะทดสอบเอา Ranger ธาตุน้ำอ่ะมาลองตีกับ บากิดูบ้างอ่ะถือว่าเป็นตัวที่จริงๆก็ใช้ดีนะแต่ว่าก็มีความเก่าอยู่เล็กน้อยอ่ะเดี๋ยวทดสอบกันให้ดูนะ เจอชินจังอ่ะเดี๋ยวให้ดูว่าแพ้ธาตุเนี่ย อ่าเป็นยังไงบ้างครับเมื่อเจอกับ Ranger ที่ อาจจะโดน nerf ไปเยอะแล้วนะครับแต่ก็ใช้ดีนะถือว่ามันก็มีจุดที่ใช้ดีครับเพิ่มแร่ หนึ่งพัน ยังไงก็ดีนะครับแล้วก็เนี่ยพอได้ความสามารถเก้าดาวนะครับเป็นพีชีพสองมันก็ช่วยได้เยอะนะคือพีชีพสองเนี่ย สมมติทีมมีรอบสังหารนะครับได้ความสามารถเก้าดาวนะครับเป็นพวกพีชีพเนี่ยหลายตัวเนี่ยลองดูนะคือมันเป็น combo ที่แบบว่า เฮ้ยแบบช่วยทีมได้ค่อนข้างจะดีนะครับอ่ะเดี๋ยวลองดูเจอกับชินจังนะเห็นเลยนะครับว่าเก็บกวาดชินจังด้วยพลีชีพสอง อ่านะครับส่วนเล่นเดี่ยวเนี่ยเพิ่มได้ หนึ่งพัน ไม่มีปัญหาแต่พอเล่นทีมเนี่ยมีผลอยู่แล้วนะครับอันนี้ให้ดูนะ ว่าแพ้ธาตุเนี่ยก็สามารถที่จะสู้กันอย่างสูสีได้ นี่ไปไปมานี่อาจจะมีทะลึ่งฟลุกชนะนะเพราะว่าอ่า damage แน่นอนครับแพ้ธาตุเนี่ยมันมันมันเยอะนะครับก็คือสมมติหนึ่งล้านเนี่ยเหลือหนึ่งแสนน่ะเออมันต้องกลายเป็นตีสิบครั้งครับถึงจะกลายเป็น damage เท่ากับปกตินะฉะนั้นเนี่ยตัว Ranger จำเป็นจะต้องปล่อยตัวออกมาเยอะมากๆแต่บางตัวมันเปราะบางครับโดนขีปนาวุธตายอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยมีผลเหมือนกันว่าเฮ้ยมันอาจจะทำให้อ่าแพ้ธาตุเนี่ย กลายเป็นแบบว่ากลับมาชนะได้นะ ก็ต้องดูปัจจัยอื่นๆครับอันนี้อย่างนี้นะเนี่ยเจอธาตุที่เราแพ้ครับ stun ก็ติดยิกเลยอ่าแต่ว่าเกียร์โดนแน่นอนนะ อ่ะซึ่งล่าสุดมีน้องถามเข้ามาอีกนะครับว่าใส่เกียร์ตี skill โดนแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันเทียบเท่ากับอ่าใส่เกียร์โจมตี skill โดนแน่นอนไหมต้องบอกว่าคนละชั้นเลยครับคนละเรื่องเลยนะข้อมูลเกมอันนี้เป็นข้อมูลจากผู้พัฒนาเลยนะครับเพราะว่าอ่าเขาเคยมีข้อมูลเนี่ยนำมาแจ้งว่ามันจะมีเรื่องของการหักล้างอ่าเรื่องของการหักล้างนะครับว่า Ranger เนี่ยการที่เราใส่แม่นยำ skill ไม่ได้หมายความว่ามันต้องตีโดนตลอดนะคือการคำนวณสูงสุดผมบอกไปแล้วว่ามันจะมีการเปลี่ยนแปลงไปอยู่เรื่อยๆแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยก็จะอยู่ที่ราวๆนะครับราวๆนะอ่า แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่เหมือนล่าสุดจะอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือไม่ว่าจะใส่ค่าอะไรไปก็ตามเนี่ยมันก็จะคำนวณสูงสุดที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ฉะนั้นเนี่ยแม่นยำ skill ก็จะสูงสุดที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถามว่าตี Ranger โดนหรือไม่โดนหนึ่งครับ Ranger ตัวนั้นๆเนี่ยถ้ามันเป็นตัวที่แม่นเดิมมากๆแม่นยำ skill ไม่จำเป็นต้องใส่ก็ได้อย่างตัวบากิอย่างเงี้ยเนี่ยแม่นยำ skill ใช้ค่าเดิมเลย สามสิบเปอร์เห็นไหม stun เนี่ยแม่นทุกธาตุคือหนึ่งแม่นเดิมอยู่แล้วครับสองนะครับศัตรูถ้าศัตรูแพ้ถ้าศัตรูอ่อนแอศัตรูเกียร์ไม่ดีเนี่ยมันก็จะทำให้ยิงเข้าแม่นมากขึ้นแต่ถ้าเราไปใส่แม่นยำ skill กับตัวที่แบบว่าโอ้โหกระหลงโปงมากยิงไม่ค่อยจะเข้าเนี่ย ยิงยังไงก็แทบจะไม่เข้านะครับยิ่งสมมติว่าเป็นธาตุที่เราไปแพ้เขาด้วยเนี่ยบางทียิงไม่เข้าเลยนะฉะนั้นเนี่ยมันมีผลต่อการหักล้างเยอะมากรายละเอียดเยอะนะแม่นยำ skill เนี่ยฉะนั้นเนี่ยผมถึงบอกว่าถ้าเลือกได้ไปเลือกค่าอื่นๆดีกว่าเออจะเลือกเป็นพลังชีวิตนะครับจะเลือกเป็นหลบ skill ต้าน skill ลดแร่ปล่อยตัวไวหรือ damage อันนั้นเห็นผลมากกว่าอ่าเรื่องแม่นยำ skill เนี่ย เอาเอาตาม เอาตาม Ranger ที่มันแม่นแล้วกันอ่าถึงจะมีผลนะเพราะว่ามันจะมีผลต่อการหักล้างเยอะมากนะครับแม่นยำ skill นะแต่ถ้าเกิดเป็นเกียร์ตี skill โดนแน่นอนครับนี่สุ่มติดยี่สิบสี่เปอร์หมายความว่ายี่สิบสี่เปอร์เนี่ยยังไงก็โดน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้ามันสุ่มติดไม่มีเงื่อนไขอ่าเอาเป็นว่าตี skill โดนแน่นอนเนี่ยถ้าสุ่มติดในยี่สิบสี่เปอร์แล้วเนี่ยโดนแน่นอนแบบไม่มีเงื่อนไขเลยนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นแม่นยำ skill เนี่ยเงื่อนไขเยอะครับละเอียดยิบเลยอ่านะครับเรียกได้ว่า ถามว่ามีผลไหมมีผลขึ้นมานิดนึงเพราะว่าเคยทดสอบนานมากแล้วครับว่าถ้าใส่กับ Ranger ตัวที่แบบเฮ้ยมันไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่เนี่ย ดีขึ้นไหมถามว่าดีขึ้นไหมดีขึ้นแต่นิดเดียวอ่าถึงบอกว่าบางตัวมันก็ไม่ค่อยมีผลมากเท่าไหร่ครับ อ่ะลองเล่นเป็นทีมดูครับ อ่านะครับ ไอ ดี นี้ของผมเนี่ย เกม ป้องกันเหรอ ไม่ได้ใช้ combo เพิ่มแร่ หนึ่งพัน แล้วแต่เอาจริงๆนะโคตรมีผลนะครับ อ่าในลีก Master สองเนี่ย ไอ ดี หลักผมเนี่ยบางทีไปเจอทีมนะครับที่เป็น combo เพิ่มแร่ หนึ่งพัน ก็ยังถือว่า ยังสู้ยากนะอ่าฉะนั้นนะบากินะครับก็อย่างที่บอกนะว่าจุดเด่นคือเน้นไปที่ stun ทะลุอ่า damage อาจจะไม่ค่อยคาดหวังอะไรมากนะครับอ่าเน้นไปที่ stun ทะลุนะครับว่าค่อนข้างจะ แม่นมากแม่นทุกธาตุนะครับแล้วก็ buff เนี่ยอ่าอมตะกับ reset skill นะครับซึ่ง reset skill เมื่อกี้ก็เห็นแล้วนะนำไปเล่นโหมดนะครับพวกเดี๋ยวน่าจะปีหน้านะก็จะอัปเดตในโหมดของ อ่าเนื้อหาใหม่นะครับแบบเนี้ยนำไปเล่นเนี่ยตัวแบบเนี้ยใช้ง่ายเลยครับ reset นะครับบวกกับตัวป่วนต่างๆนะครับอ่ามันก็จะติดได้ง่ายขึ้นมากเลยนะครับ อ่าหรือถ้าเกิดเป็นตัว damage skill ก็ไปเล่นด่านพวกนั้นแหละนะถ้าเป็น พี วี พี ก็จะ อ่ามีมีการลดนะครับ reduction rate เพื่อที่จะไม่ให้มันโกงเกินไปคือ reduction rate เนี่ยมีตั้งแต่เกมออกมาแรกๆเลยนะเออนะครับว่า อ่า พี วี พี พี วี พี นี่สมัยนั้นเนี่ยแยกเลยด้วยซ้ำนะครับว่าสายสมดุลเมื่อก่อนอย่างเงี้ยมันมีสาย balance นะครับอ่าสาย balance เนี่ย พี วี พี ก็เหลือแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสาย splash ก็คือไหวพริบปัจจุบันเนี่ย splash เมื่อก่อนจะโหดมาก splash เนี่ยเล่นใน พี วี พี เนี่ยเหลือแค่ประมาณ ยี่สิบ ยี่สิบห้าเปอร์ สามสิบเปอร์ด้วยซ้ำเพราะว่ามันเป็นสายที่โกงมากที่สุดแต่ว่าพอนำไปเล่นนะครับพวกด่านปกติสมัยก่อนเนี่ยมันจะได้ค่าเต็มร้อยมันก็เลยจะ ช่วยผ่านด่านได้แบบค่อนข้างจะเป็นอย่างดี อ่านะอันนี้เป็นข้อมูลนะแล้วก็สายความเร็วสมัยก่อนปัจจุบันก็คือว่องไวนะครับ ก็น่าจะพอๆกับสมดุลนั่นแหละ อ่านี้จำไม่ได้แล้วคือข้อมูลคือเป็นข้อมูลเกมจริงๆเลยนะเออนะครับเพราะว่าในยุคแรกๆเนี่ยคนที่เขาทำข้อมูลเนี่ยเขา อ่ามีทั้งเป็นทีมผู้พัฒนามาแฝงตัวนะครับกับบางคนคือเขาก็เป็นเพื่อนกับผู้พัฒนานะก็เลยจะได้ข้อมูลเชิงลึกนะครับในตั้งแต่ยุคแรกๆนะอ่าถามว่าเฮ้ยทำไมเรามีข้อมูลเชิงลึกคือยุคแรกๆเนี่ยมันก็เป็นพื้นฐานนะครับที่นำมาพัฒนาต่อยอดในปัจจุบันอ่านะครับซึ่งปัจจุบันก็เหมือนกันครับบางทีผู้พัฒนาเขาก็แจ้งข้อมูลบางอย่างต้องบอกแบบนี้นะ บางอย่างเขาก็ไม่บอกหรอกไม่ต้องไปคิดเยอะอย่างที่บอกนะครับว่าตัวเลขเนี่ยเกมนี้ผมไม่ได้ซีเรียสเลยเพราะว่าเราเคยคุยกันขำๆว่าแบบโหเกมนี้คือตัวเลขไม่มีผลอะไรมากมายเลยนะคือถามว่ามีผลไหมมันก็มีนั่นแหละเพื่อที่จะให้รู้ว่าตัวเลขเช่นตัวเลข damage ตัวเลขพลังชีวิตเนี่ยแค่ให้รู้ว่ามันมีเยอะมีน้อยเออแต่พอใช้จริงก็เป็นอีกเรื่องนึงครับ อ่านะครับยิ่งปัจจุบันคือ อ่าคนชนเทพสองเนี่ยทำให้เห็นล่าสุดแบบชัดแบบไม่รู้จะชัดยังไงแล้วนะเออนะครับว่าก่อน buff กับหลัง buff นะครับตัวเลขไม่มีการปรับแต่ Ranger ตีแรงขึ้นเฉยเลยนะครับเออนะครับพอหมดเดือนปุ๊บเนี่ยกลับมาเหมือนเดิมเฉยเลยไม่รู้น้อยกว่าเดิมด้วยหรือเปล่าไม่รู้นะเออนะครับขี้เกียจเปรียบเทียบนะครับเดี๋ยวเป็นดราม่ากันอีกนะอันนี้คือเห็นชัดมากครับว่าเกมเขาจะปรับอะไรให้มันเกินตัวเลขหรือต่ำกว่าตัวเลขก็ได้นะครับฉะนั้นเนี่ยเกมนี้ผมถึงสอนว่าให้นะครับเน้นการใช้งานจริงสุดท้ายเลยท้ายสุดเนี่ยก็คือการใช้งานจริงนะว่าเฮ้ยใช้งานจริงแล้วเป็นยังไง Ranger ตัวนั้นตีแม่นไหมนะครับหลบดีไหมอ่าแค่นี้พอครับความสามารถติดดีกว่าชาวบ้านเขาไหมนะครับมีผลทั้งหมดเออฉะนั้นเนี่ยผมถึงบอกว่าทำไมเราถึงต้องให้ดูนี่ดูบากินะนี่ stun ยกฝูงครับ อ่าผมถึงบอกว่าทำไมถึงให้แบบดูบนตำนานก่อนก็ได้ว่าให้ดูแค่แบบว่าเขาใช้ Ranger ตัวไหนนะผมจะไม่ให้ดูว่าเขาเลิกใช้ Ranger ตัวไหนอ่าผมจะไม่ให้ดูที่จุดนี้เพราะว่าบางตัวเนี่ยมันยังเก่งอยู่เลยนะครับเล่นอยู่ใน Master เนี่ยโอ้โหยังโหดอยู่เลยนะครับซึ่งบางตัวเนี่ยเขาก็แค่เอาเข้าเอาออกจนถลอกหมดแล้วเนี่ยที่บอกอยู่ตลอดนะ อ่าแต่บางตัวโอเคครับต้องยอมรับว่าเกมตั้งรับมันอ่อนแอลง อ่าเขาก็เลยมีการเอาออกนะแต่ว่ายังลีกพวกเราเนี่ย Ranger มันไม่ได้บางทีไม่ตึงมือขนาดนั้นครับใช้ไปก่อนเนี่ยอย่างบากิเนี่ยผมก็มองว่ามันก็ยังช่วยได้เยอะมากนะ เนี่ย reset skill นะครับ เนี่ยมาโดนเปลี่ยนร่างโดน stun โดนใบโดนอะไรไม่รู้ครับเต็มไปหมดเลยนะครับนี่ summon ปีศาจดูนี่นั่นนะ อ่าฉะนั้นเนี่ย ถ้ามีบากิอ่ะเบื้องต้นก็แนะนำว่า Hyper Max ก็พอแล้วครับอ่า Hyper Max ก็ถือว่านำมาใช้งานพื้นฐานนะครับทางด้านอ่า stun ครับอมตะบวก reset นะแล้วก็เพิ่มแร่ หนึ่งพัน นะครับส่วนความสามารถเก้าดาวสมมุตินะถ้าต้องการจัดขึ้นจริงๆเพราะว่า Ranger ถือว่าแร่เดิมมันก็ยังไม่ได้เยอะมากมายนักนะครับอ่านะครับความสามารถที่ผมชอบนะจริงๆได้หมดเลยครับตายแล้วฟื้นขึ้นมาอ่าเล่นได้ต่อนะครับหรือว่าต่อต้าน item นะครับหรือ พี ยี่สิบสองนะผมมาชอบ พี ยี่สิบสอง เพราะว่า ไอ ดี นี้เนี่ยจะพยายามเล่น combo พี ยี่สิบสอง อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวผมเดี๋ยวขึ้นนะเดี๋ยวขึ้นเป็นเก้าดาวนะแล้วก็เป็น combo พี ยี่สิบสองเนี่ยอย่างเงี้ย พี ยี่สิบสอง เออนะครับโอเคนะครับอ่ะในคลิปเมื่อเช้านะก็รีวิวตัวนี้ไปแล้วนะขึ้นเป็นเก้าดาวเวลร้อยสิบครับทดสอบร่างโคลนจีนแดงอ่ะลองไปดูนะเป็นไงนะเอาส่วนคลิปนี้บากินะครับก็ตามที่เห็นนะครับว่า ยังใช้งานได้ดีอยู่อ่าแต่ว่าก็ไม่ได้โหดร้ายเหมือนตอนออกมาใหม่ๆนะก็ยังถือว่าเป็นตัวที่มีจุดที่นำมาใช้ประโยชน์ยังเยอะอยู่นะอาจารย์มีอยู่ก็นำมาใช้งานดูครับอ่าก็จะได้รู้นะครับว่าการใช้งานตัวบากิเป็นยังไงบ้างนะครับอ่ะทิ้งท้ายกันด้วยเว็บครบวงจรโฉมใหม่นะครับนิวช็อปนะแล้วก็เพจซื้อขายดีเกม Ranger ป้ายเหลืองเบอร์สามนิวช็อปของนิวจังเจ้าเดียวกันหมดนะบนเว็บสินค้าต่างๆมากมายสมัครสมาชิกเว็บฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับส่วนที่เพจเนี่ยอ่าใครสนใจ ไอ ดี เอาไปปั้นต่อนะเวลเหลือเวลอ่าป้ายเหลืองนะครับเบลสามนะครับอ่าไม่ไม่ใช้บัคตั๋วนะ ไอ ดี สามนะครับอ่าโคโนซึบะมาเรียบร้อยหรือโคโรโบแบบไหนแสงมืดแบบไหนอยากได้แบบไหนไปจัดมาปั้นต่อได้เลยนะครับส่วนใครที่ได้ ไอ ดี บนเว็บนะอ่าหรือว่าซื้อ ไอ ดี จากบนเว็บนะครับก็ทักแชทไปเพื่อขอเชื่อม ไอ ดี ได้เลยครับอ่ะเดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้นะทั้งเพจนะครับซื้อขาย ไอ ดี นะครับเบลสามนะครับแล้วก็เว็บนะอ่ะอยู่ในคอมเมนต์นะก็ไปได้เลยตามลิงก์นะครับอ่าวันนี้ประมาณนี้แล้วกันครับ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ